วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการรับมือกับความเครียดนะคะ ว่าเราสามคนมีวิธีการรับมือกันยังไง งานปฏิเสธทุกวันซ้ำๆซ้ำๆคือจากที่ปกติเออเต็มสามสิบวันกลายเป็นไม่เหลือเลยสักหนึ่งวัน
อ๋อ
กล้าดียังไงมา depress อ่ะด่ากูหน่อย
มึง depress ได้นะ แต่มึงอย่าลืมว่ามันมีคนอื่นอีกมากที่เขาไม่มีอะไรจะแดกอยู่แล้ว
เราจมจมได้รู้สึกกับมันเสร็จแล้วเราลุกขึ้นมา
ใช่
ใช่
ดึงให้เร็ว
เรื่องนี้แม่งยากว่ะ แม่งโหดแม่งหนักแต่นี่แหละ
ลองสิ
เป็นโอกาสของเราแหละ ที่เราจะผ่านจุดนี้เพื่อไปเป็นคนที่เก่งกว่าเดิม
อย่างน้อยหนึ่งวันถ้าเรายิ้มได้กับอะไรก็ตามอย่างน้อยคือชีวิตมันไม่ได้แย่
อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
ตีกันทำไม
เน so sweet so sweet How to deal with stress
เป็นบ้าไปเลย
เราจะมาด้วยกันปะ
เราจะคุยเรื่องเครียดใช่ปะ
งะวันเนี้ย เราจะคุยเรื่องเกือบเกือบเครียดไม่เครียด
ไหนเล่าสิ
วันนี้อยู่บ้านเฉยๆมีคนงอแงพวกเราก็เลยต้องมา
ใช่
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการรับมือกับความเครียดนะคะว่าเราสามคนมีวิธีการรับมือกันยังไงเพราะว่าตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังเผชิญกับความเครียดขั้นสูง
อืมความเครียดที่ว่านี้เนี่ยเกิดขึ้นได้หลายอย่างไม่ว่า
อืม
ใช่
จะเกิดสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนไปคือไม่ว่าเป็นแฟนปัญหาเรื่องเพื่อนหรือ
เรื่องเพื่อนร่วมงาน
เออหรือ
การทำงาน
อืม
เออเรื่องเงินอย่างโควิดเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ทำให้พวกเราทุกคนรู้สึกเครียด
ใช่ ความเครียดเนี่ยมันเกิดจากอะไรที่มัน comfort zone เราเปลี่ยนไป
เป็นไปได้
ใช่
หรือวิถีชีวิตบางอย่างต้องเปลี่ยนไป
เราเป็นคนหนึ่งที่เราจะเครียดก็ต่อเมื่อเราเริ่มไม่มีเงิน
อืม
อันนี้เราเครียดจริงๆแบบ
ทุกคนเป็น
เครียดแบบนอนไม่หลับแล้วพยายามคิดหาทางเหมือนเวลายิ่งเราเครียดเราก็จะยิ่งอยู่ในจุดที่มันไปต่อไม่ได้เพราะมันตันอยากทำอันนี้เอ้ยแต่เราก็ไม่ได้เก่งสุดท้ายมันก็เลยวนกลับมาที่เดิมเพราะเราเครียด
อืม เอางี้พวกมึงเคยมีสถานการณ์ที่รู้สึกแบบดาวเลยไหมเอาสถานการณ์ใกล้ตัวสุดก็ได้อย่างช่วงเนี่ยโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมึงมีกระทบอะไรเพราะว่าเอาจริงๆพวกมึงก็ชีวิตประจำวันเปลี่ยนนะ
อืม กู กูตั้งแต่เฟสหนึ่งที่เกิดโควิดเลยกูเป็นคน panic มากเพราะว่ากูทำงานมาตลอดทุกๆวันเป็นระยะเวลาแบบสิบห้า
อืม
ยี่สิบปี
อืม
แล้วพอมันถึงอยู่ในช่วงงานปฏิเสธทุกวันซ้ำๆซ้ำๆคือจากที่ปกติเออเต็มสามสิบวันกลายเป็นไม่เหลือเลยสักหนึ่งวันอ่ะ
อ๋อ เออปายเป็นคนทำงานเยอะมากขยันมาก
อืม
อืม
ถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันมันก็ทำประมาณสามสิบเอ็ดอะ
ถูกต้อง <laughs> รวมถึงกิจกรรมอื่นๆของกูด้วยคือมีกิจกรรมทำทุกวันออกบ้านทุกวัน
คือเป็นบ้าคือเป็น
เป็นเป็นผู้หญิง
เออมันเป็นเหมือนคนบ้
คนตื่นมาเจ็ดโมงอ่ะ
เป็นผู้หญิง outdoor
าเออ เออพอถึงเฟสหนึ่งของช่วงโควิดมันก็เป็นช่วงที่กู
อืม
stress กูนั่งร้องไห้อย่างแรกคือไม่มีงานไม่พออย่างที่สองเงินที่กูต้องใช้ล่ะ
อืม
ต่อเดือนกูมีรายได้ที่จำเป็นจะต้อง จ่ายค่าบ้านค่ารถต่างๆ
อืม
มันก็เริ่มมีสิ่งต่างๆ วนเข้ามาแล้ว
อืม
แล้วกูก็นั่งเริ่มร้องไห้จากการที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้กูจะทำอะไรดี เป็นคำถามที่กูกลัวที่สุดก็คือต่อมาวันนี้กินอะไรดี กูต้องประหยัดเงิน เพราะว่ากูไม่มีเงิน เฮ้ยแล้วกูจะซื้อเสื้อผ้า เฮ้ยกูไม่กูต้องไม่ซื้ออันนี้ กูต้องไม่ซื้ออันนี้ คือเอาจริงตั้งแต่โควิดรอบแรกมาถึงตอนเนี้ย
อืม
เป็นการประหยัดเงินลงไปเยอะมาก เพราะว่าเริ่มคิดถึงชีวิตมากขึ้น
อืม
อืม
เออตอนแรกๆเราก็เหมือนแบบเออหาเงินได้ตลอดก็ก็คือใช้มีใช้เดือนไหนที่มีน้อยก็ใช้น้อย แต่การนี้มันกลายเป็นมันไม่มี
มันไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่อะอย่างพี่ยิปอะ
อืม
ของเราคล้ายปายมาก เราเป็นคนทำงานเยอะแต่อาจจะน้อยกว่าปายนิดนึง แต่เราโชคดีกว่าตรงที่ว่าตอนโควิดแรกเนี่ยเรื่องที่เราเครียดไม่ได้เหมือนปายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเรื่องเงินเนี่ยมีเพราะว่าอยู่ดีรายได้มันหายไปเลยเช่นเดียวกันกับหลายๆอาชีพที่โดนกระทบในในเฟส
หายไปเลย
อืม
แรกพร้อมๆกันนะคะ แต่ทีนี้อันนี้ก็นับว่าเป็นความโชคดีของเราด้วยที่เราเป็นคนเหมือนกินบุญเก่าอะคือเป็นคนหาเงินมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้อะก็เลยยังพอมีเงินเก็บ
อย่าง เหมือนที่บอกว่ายิปซีไม่มีของแบรนด์เนมไม่
ไม่
เขาเข้าใจปะ
ซื้อ
ซื้อ
คือ
นอกจากจะเป็นของขวัญ
ไม่ซื้อเลย
คืออันนี้ก็เป็นโชคดีด้วย แล้วก็เป็นความตั้งใจของตัวเองด้วยทำงานขยันหาเงินมา แต่ว่าไม่ค่อยได้ spend
คือยิปซีเป็นคนประหยัดมาก
คนประหยัดเป็นคนประหยัดเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบ เฮ้ยโอเค ตกใจไหมตกใจ เพราะ income ไม่เข้า แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขาดแล้วแบบเป็นศูนย์
อืม
เข้าใจใช่ปะก็คือถือว่าโชคดีตรงนั้น
อืม
แต่ทีเนี้ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วว่าเฮ้ยถ้าตอนเนี้ยมันไม่เข้าเราจะวางแผนในอนาคตยังไงเพราะเราไม่รู้นี่ว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าอีก
อืม
ถูกต้องมันจะไม่
อืม
เข้าใจใช่ปะ
เข้าไปถึงเมื่อไหร่อืม
เออแต่ทีเนี้ยเราเข้าใจมากๆนะว่าเหมือนต้นทุนชีวิตหรือสิ่งที่เงินเก็บของแต่ละคนมันทำมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคนมันก็จะได้รับผลกระทบต่างกัน
มันไม่เท่ากัน
แต่
อืม
อืม
ในส่วนของเราอ่ะอันเนี้ยอาจจะฟังดูน่าหมั่นไส้แต่เราเชื่อว่าหลายคนอาจจะเป็นก็คือคนที่อาจจะยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้างถึงจะลำบากขึ้นแต่ยังไม่ถึงกับขั้นแบบต้องดิ้นรนอ่ะจะมีความเครียดอีกแบบหนึ่งเกิดขึ้นก็คือการที่รู้สึกว่าตัวเองยังปรับตัวไม่ค่อยได้กับ
อืม อืม
environment ที่อยู่ดีเปลี่ยนไปเลย
อืม
อืม
อย่างอันเนี้ยเป็นคน outdoor มากสองคนเป็นคนชอบออกไปทำงานออกไปทำอะไร
อืม
ออกไปเจอนู่นนี่นั่น
ตลอดเวลา กลายเป็นว่าต้องอยู่แต่ในที่ที่ contain มันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กนะแต่อย่างน้องเราละกันน้องเราเป็นคนที่ enjoy การอยู่บ้าน
อยู่ในห้อง
เหมือนน้องเราเลย
ได้ทั้งวันเขามีความสุขเขา happy ด้วยซ้ำกับการที่ไม่ต้องออกไปไหนและดู Netflix เขาทำได้แต่เรากับไบดันเป็นประเภทที่ทำไม่
อืม อืม
ไม่ได้เลย
ได้และจะรู้สึกทรมานใช่เพราะฉะนั้นตอนเฟสหนึ่งอ่ะมันไม่ปกติสำหรับคนประเภทเรากับปายไงที่เหมือนแบบอยู่ดีก็แบบเออแล้วเราอยู่คอนโดเว้ย
กูออกไปไหนไม่ได้อืม
ใช่
เป็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเออแล้วก็เหมือนแบบเดินไปสามก้าวก็ชนผนังแล้วเอ่อกิจกรรมทุกอย่างที่เคยคุ้นชินไม่ว่าจะเป็นการแบบไปยิมหรือออกไปทำงานมันก็หายไปหมดกลายเป็นว่ามันต้อง
แล้วลาบราดอร์ก็ชนเออแล้ว อืม
quarantine
อื
self quarantine อยู่ในนั้นใช่ปะเราว่าคนอาจจะมองว่ามันแม่งเป็นเรื่องเล็ก
ม
แต่เราว่าการที่อยู่ดีอะชีวิตและไลฟ์สไตล์ของคุณอะถูกเปลี่ยนกระทันหันโดยที่
ใช่
ใช่
คุณไม่สามารถ control ได้
ณณ
ใช่
มันมาจากภายนอก
ที่นี้เนี่ยแบบเราสามารถ adapt ไปกับทุกสถานการณ์ในชีวิตได้เลยนะ
ถูกต้องอย่างเช่นสมมติถ้าเป็นแฟนเนี้ยก็คือการเลิก
อืม
หรือแบบ
สมมติเลิกกับแฟนก็คือเป็นการที่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่เราเคยใช้กับคนหนึ่งให้กลับมาอยู่กับตัวคนเดียว
อืม
ใช่
มันก็คือการ stress อีกแบบหนึ่ง
อืม
หรือการเปลี่ยนงาน
อ่า
หรือบางทีคุณเหมือนแบบเคยทำงานตรงเนี้ย แล้วคุณโดนโยกไปทำอีกแบบหนึ่งที่คุณแบบ
อืม
ไม่ถนัดเลย
มันคือการ freak out ของ comfort zone อย่างหนึ่งแหละ
ใช่
แล้วก็หลายคนน่ะดีลกับมันไม่ค่อยได้ หรือดีลกับมันได้ช้าแบบ
จริงๆมันคือ culture shock มันก็ไม่ใช่แบบ มันคือ shock มัน environment shock
environment ที่แบบ ช็อกมีมีเครียด
ที่เรา
มีเศร้า
panic
panic อะไรอย่างเงี้ย
โกรธ
อยากจะบอกว่าเราทุกคนรู้สึกเหมือนกัน และเราทำเทปนี้ขึ้นมา เพราะว่ายูนิคอร์นประจำกลุ่ม เย้ ล่าสุด depress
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 นาง depress แล้วยินดีต้อนรับค่
หนักมาก
เข้าสู่ depress แล้วก็
ะ
depress
งงกับตัวเองนะ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันเนี่ยคิดว่านะ มาหาวิธีที่เราจะออกมายังไงดีกว่า เรียกได้ว่าเป็นวิธีที่พวกเราทุกคน
ใช้ในการรับมือ
ใช้ด้วยกันสามคนเนาะ บางคนอาจจะมีวิธีมากกว่านั้นหรือวิธีอื่นๆ แต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือหนึ่งนั่งจมแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> เป็นว่าพวกเราอะ
กูเป็นกูเป็น
เป็นต้องให้เวลาต้องให้
อ่ะ
ให้เวลา
เวลาตัวเองจมด้วย
นะนั่งจม
เออแต่แต่คันให้เวลาไม่ได้หมายความว่าเราจะจมไปสักสามสัปดาห์ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่ใช่
โอเค แต่จมไหม จม
กูจะรู้สึกแบบหนึ่งวัน แล้วก็นั่งจมรู้แล้วว่าจม admit ก่อนสองยอมรับมัน
อืม
เริ่มบอกเพื่อน แล้วเสร็จแล้วก็เริ่มถามตัวเอง เริ่มหาคำตอบว่าเพราะอะไร อย่างในในโชคดีก็มีเพื่อนที่จะโทรไปบอกแล้วเพื่อนก็คือจะคอยเช็คกันตลอดว่า
อืม
เออไม่เป็นไรนะ นี่ก็เป็นเขาสองคนก็เลยได้คำตอบมาแล้วเหมือนกันว่าของเขาสองคนที่เขา depress ส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าเขาเป็น workaholic เหมือนเขาพูดได้เลยเพราะเขาติดเสพติดการทำงานมากเสพติด activity พอเป็นของเนะกูเป็นอะไรวะ
อืม
สรุปก็เลยรู้แล้วว่าบางทีการขาด goal หรือบางทีอย่างเนะวาดรูปเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยู่ on track อะเราจะ depress ด้วย
เนะรู้สึกว่าเนะเริ่ม depress ทั้งทั้งที่เอาจริงๆ พวกเราเป็นคนที่ยังถือว่าโชคดีมากีที่ยังไม่ถึงขั้นเดือดร้อนเรื่องเงินแบบสัสๆอะมึงเข้าใจใช่ปะแต่ความทุกข์มันก็มีหลายเลเวลเนาะมันมีทั้งความทุกข์ในแบบที่แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรจะแดกแล้ว
ยังโชคด อืม อืม
ความทุกข์ของคนที่ยังมีจะแดกอยู่ และความทุกข์ของคนที่แบบรวยกว่าพวกเราไปอีก เขาจะมีความทุกข์อีกแบบหนึ่งของเขาเหมือนกันนะ
อีกแบบหนึ่ง
ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้มานั่งแข่งกันนะเว้ยว่าความทุกข์ของใครอะ
อืม
มากกว่าน้อยกว่า
มันมากกว่าหรือแบบมึงทุกข์ไม่เท่ากูหรอกคืออันนี้มันไม่ใช่ประเด็นเว้ยประเด็นมันคือการที่พวกเราทุกคนจะพยายาม
อืม
get through หรือพยายามผ่านความทุกข์ไม่ว่าคุณจะเป็นความทุกข์แบบ A B หรือ C อะ
อืม
เอออย่างความทุกข์ของเนะอย่างเงี้ยตอนนี้ที่มันทุกข์เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ productive ที่หลีบอกเรา
อืม
อืม
วันก่อน
อืม
เหมือนตื่นมาเราไม่ได้ทำอะไร
อืม
พอพอมึงพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็หลีทำให้กูนึกว่าจริงๆคำว่ามันไม่
เลยอะไรอย่างเงี้ย
achieve อะมันเป็นได้หลายแบบเลยนะภาพรวมอะเรารู้สึกว่า oh my god นี่เรา waste one year one year แล้วนะตั้งแต่โควิดหนึ่งจนถึงเฟสสามตอนเนี้ยกูรู้สึกไปเองว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตเราไม่ได้ achieve อะไรเหมือนกูแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีโดยที่ยังไม่ได้
ทำอะไรเลย
ทำอะไรเข้าใจใช่ปะมันเหมือนแบบทำไม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใน part ของเราอะเหมือนเราดูแลตัวเองมาตลอดชีวิตนึกออกปะแล้วเรามีภาระที่เราจะต้องจ่ายเราเพิ่งซื้อบ้านเราเป็นคนอีกประเภทหนึ่งที่มองว่าถ้าเราหยุดงานวันนี้เราจะมีเงินใช้ถึงเท่าไหร่แบบเหมือนเป็นการ
อืม
plan ในหัวแน่นอนอย่างแรกที่เราเป็นเหมือนนี้คือเราจมมากๆจมทั้งกับการที่ไม่ได้ออกไปไหน
อืม
freak out การที่เราเป็นบุคคลที่ทำงานตลอด freak out การที่เราจะมีเงินใช้ไปถึงเมื่อไหร่แล้วอีกกี่เดือนที่ถ้าเราไม่มีงานเลยเพราะเราจะไม่รู้จะต้องอยู่กับมันถึงแค่ไหนแล้วเราก็นั่งคิดสิ่งที่เราทำคือเราร้องไห้ก่อนแต่ระหว่างร้องไห้คิดคิดคิดแล้วยอมรับว่าใช่ตอนนี้เรากำลังไม่มีเงินนะ
อืม
เราจะต้องปรับการใช้ชีวิตของเราขั้นสุดเริ่มจุดง่ายๆสำหรับกูเลยคือกูปรับการกินการซื้อการใช้ชีวิตทุกอย่าง
อืม
การใช้เงินไม่เหมือนเดิมละ
ถูกต้องเปลี่ยนการใช้เงินเลยอย่างที่สองคำนวณเลยว่า
อืม
fixed cost ต่อเดือนที่เราต้องจ่ายเป็นเท่าไหร่ค่าบ้านต้องจ่ายไหมค่ารถต้องจ่ายไหมหลังจากนั้นเริ่มหาช่องทางเช่นมีมาตรการอะไรที่เขาช่วยเหลือในการผ่อนผันเรื่องตรงนี้ได้บ้าง
อืม โอเค
นั่นคือสิ่งที่กูพยายามหาข้อมูลหลังจากนั้นเฮ้ยแล้วถ้าเราต้องอยู่กับตรงเนี้ยไปอีกยาวนานเราจะทำยังไงในเมื่องานวงการบันเทิงมันไม่สามารถทำได้เฮ้ยเราเริ่มทำอะไรได้เอ้ยกูทำขนมจีนเป็นนี่กูก็เลยเริ่มไปทำขนมจีนมันไม่ได้เงินเยอะนะแต่ว่าอย่างน้อยกูยังมีรายได้เข้ามาอย่างน้อยค่าอาหารที่กูต้องจ่ายวันละแบบสองร้อยอย่างเงี้ยกูก็แบบโอเคได้เงินจากตรงเนี้ยไปช่วยในการจ่ายหลังจากนั้นกูก็เริ่มแบบเฮ้ยกูมีเสื้อผ้านี่ลองขายเสื้อผ้ามือสองไหม
อืม
อืม
ไลฟ์ดู
อืม
อืมกูก็ทำ
ไหม มันเป็นการปรับแนวคิดที่กูรู้สึกว่ามันไม่มีใครช่วยเราได้
จริงๆสิ่งที่ปายเป็นคือมันดีนะเราจมจมได้รู้สึกกับมันเสร็จรู้สึกไม่อยากเป็นอะไรแล้วเราลุกขึ้นมา
ใช่
ใช่
ดึงให้เร็ว
มันแค่ดึงอะเนไม่อยากจะใช้คำพูดคือถ้าเกิดยังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เนี้ยเนก็อยากจะบอกว่าจงหาความสุขใน negativity ที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่มันเกิดให้ได้แต่มันอาจจะพูดยากเนอะตอนนี้ทุกคนมันเผชิญกันอยู่แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ปายทำ
อ่ะ
ไม่ให้ในก่อน
มันก็เหมือนแบบลืมเลย <laughs> มันก็คือมันคือหาเรื่อง positive ในเรื่องที่มัน negative ให้ได้
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะยากเย็นเหลือเกิน ในขอยกตัวอย่างหนึ่งนะแบบ
อ่ะยกตัวอย่างกูอยากฟัง
แรกเรื่องจริงแบบสัสๆจริงๆแล้วอะที่เขาถามว่าทำไมเนี่ยดู happy ตลอดเวลากฎแรงดึงดูดคืออะไรเขาพูดง่ายจังเลยหาเรื่องบวกในเรื่องลบที่เราเผชิญอยู่จนหมดหนทางไม่ได้รู้ไหมจริงๆว่าอย่างยิปซีมีปัญหาที่บ้านป่วยพูดได้ปะ
พูดได้
เออแบบป่วยแบบปวดหนักมากอะต้องใช้เงินเยอะมากในสถานการณ์ตอนนี้ด้วย
อืม
สิ่งหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่ามึงกูโชคดีจังเลยถึงแม้ว่ากูมีรายจ่ายที่เยอะกูยังมีช่องทางในการหาเงินคือเขามอง positive เล็กๆในการจ่ายไปอะทั้งๆที่เงินที่หาได้ไม่ได้ไว้เก็บด้วยนะเอาไว้จ่ายอย่างน้อยดีจังเลยยังหาได้เพื่อเอาไว้จ่ายอีกที
ไว้จ่าย
หุยมันคือเล็กนิดนึงเองนะที่แบบคุณจะทำได้อะ
อืม
อืม เอาอึ้งไปเลย
อึ้งไปเลยไม่อึ้งไปเลยเพราะคิดไม่ถึงว่าบีจะแบบเหมือนเอาเรื่องนี้มาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วก็เอาจริงๆก็อ่ะคือระยะหลังๆอะค่ะคือพอดีเรามีคุณตาที่เป็นมะเร็งแล้วก็ค่อนข้างลุกลามมากคือเกิดในช่วงช่วงนี้แหละโควิดสามนี่แหละซึ่งมันก็หลายปีแล้วเนาะเงินเก็บเรามันก็ลงลงลง
นี้
อืม
มาเรื่อยๆแล้วทีนี้การมีคนในบ้านเป็นมะเร็งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง
มันเป็น
แล้ว
อืม
ก้อนใหญ่
แต่เราก็เออ
ใช่คำนั้นน่ะ
ตอนนั้นเอออยู่ดีๆพูดออกมาแล้วเนก็เอามาพูดกลับกับเราอีกทีนึงเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำไปแล้ว
บีบีทำอยู่นะบีทำ
ใช่เรากำลังทำอยู่
เราทำไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเว้ย
ว่านี่คือแหละเนี่ยแหละคือกฎของแรงธรรมชาติ อย่าลืมที่จะหามันให้เจอ เพราะว่าในในทุกๆความล้มเหลว แม่งเชื่อดิ มันมีข้อดี มึงแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน มึงอาจมองไม่เห็นวันนี้ แต่ว่ามันมีมันเกิดขึ้นอยู่
จริงๆ
ปายเพิ่งค้นพบว่าปายทำน้ำเงี้ยวอร่อยสัสๆและขายได้อะมึง
อีกอย่างหนึ่งที่เราเรียนรู้คือเราต้องเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกับมันแล้วก็สำหรับกูนะการเตรียมตัวสำหรับในอนาคตคือทุก
ใช่
อืม
วันน่ะเราอาจจะรู้สึกว่าโอเคเรามีเงินใช้ไม่เป็นไรหรอกเรามีเงินก้อนนึงได้แล้วเออเราไม่เคย
ใช่เราไม่เคย plan
plan มันทำให้เราต้อง plan มากขึ้นในเรื่องของการใช้เงิน
มัน มันเหมือนกับคนเราอะมึงมันจะไม่รู้ ability อะไรของมึงเลยนะ ถ้ามึงไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จนตรอกอะบางทีต้องฝึกก่อนหน้าเนี้ย
เข้าใจ
เนะยิบปายเรามีอะไรคุยกันเอาจริงๆแบบไร้สาระ หรือบางทีพวกเรามี stress ที่แบบ build ขึ้นมาเอง ล่าสุดแบบที่ยิบเคยบอกก่อนหน้าเทปต่างๆ ว่ามี depression บ้าง มีอารมณ์ฮอร์โมนบ้าง
อือฮึ
แต่มึงเชื่อป่ะสังเกตป่ะทุกเทปเดี๋ยวนี้มันยิ้มขึ้นมันดีขึ้นนี่มันยังไม่ได้ไปหาหมอนะ แต่ด้วยความที่จริงๆมันมีเรื่องเครียดที่มากกว่านั้นอีกเยอะมาก จนโฟกัสทั้งหมดอะมันไปอยู่กับตรงนั้น แล้วด้วยความที่นิสัยมันแบบมันแมนเห็นปะมันรักเพื่อนมันรักที่บ้าน
อืม
พอถ้าเกิดกูหรือปายทำเป็นแบบอ่อนแอขึ้นมาทันทีอะอีดอกคือลืมโลกไปเลย ลืม
ลืมความทุกข์ของตัวเอง
มันอยู่ที่
เออ
จิตจริงๆเว้ย
เอออันนี้จริง
และสุดท้ายเนี้ยอย่าลืม appreciate be grateful แบบสิ่งเล็กๆน้อยๆทุกอย่างเลย
คือเราว่าการ appreciate สิ่งเล็กๆน้อยๆเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าอย่างน้อยหนึ่งวันถ้าเรายิ้มได้กับอะไรก็ตามอย่างน้อยคือชีวิตมันไม่ได้แย่วันที่แย่ของคนเรามันไม่เท่ากันและมันไม่สามารถตัดสินได้ว่าเธอแย่กว่าฉันฉันแย่กว่าเธอวันที่แย่คือวันที่แย่และแม่กูชอบพูดว่าวันที่แย่มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตลูกเราเคยมีวันที่ดีเราต้องมีวันที่แย่แล้วมันจะมีวันที่เราดีได้อีกเพียงแต่ว่าเราอดทนเพื่อจะรอเจอวันนั้นไหม
อืม อืม อืม
แล้วเมื่ออยู่ถึงวันที่แย่เราทำยังไงก็ได้ให้เราโตขึ้นแล้วผ่านไปได้อย่างหลายๆคนที่เนะบอกว่าเฮ้ยมันคือเป็นบทเรียนอย่างสมมติถ้าเกิดว่าตอนนี้กำลังเลิกกับแฟนแน่นอนมันคือความเครียดในระดับหนึ่งแต่เมื่อวันหนึ่งที่เราโตขึ้นเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราเลิกเขาในวันนั้นมันจะพัฒนาตัวเราให้เราเป็นแฟนในอีกรูปแบบหนึ่งในวันนี้ที่โตขึ้นและคุณแต่งงานหรือคุณมีชีวิตครอบครัวที่ดี
อืม อืม แล้วถ้าเกิดตอนเนี้ยคุณจมอยู่แล้วคุณดูอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่พวกพี่แนะนำแม่ง cliché ว่ะ กูรู้เข้าใจ เพราะกูเป็น ตอนที่กูจมอ่ะ กูก็จะใช่ appreciate grateful อืมทุกคำ แต่ในที่สุดตอนมึงหลุดมึงจะหลุด
เออ
เจ็ดจิตเข้าใจปะ
ยังไงก็หลุด
กูยังบอกเลยฮัลโหลยิปกูรู้นะตอนนี้ชีวิตพวกเราแบบกูไม่มีสิทธิ์มาบ่นน่ะ พวกเรามีสิทธิ์อะไรมาบ่นน่ะ มันมีคนที่ลำบากตอนนี้คือแบบ
อืม กว่าเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเรื่องกินอยู่ หาเตียงโรงพยาบาลยังไม่ได้แบบ
ใช่เพราะว่าเอาจริงๆ พวกเราอ่ะไม่ได้มองเข้าข้างตัวเองเสมอนะ
ไม่
ในขณะที่เนะ depress ในขณะที่ยิบปลายช่วงไหนเครียดหรือหมกมุ่นหรือ
อืม
ยังด่าตัวเองกันอยู่เลยอ่ะ
depress อยู่ พวกเราด่าตัวเองและด่ากันเอง
ใช่
ใช่
ตลอดว่ามึง
มึง
มึง depress ได้นะ แต่มึงอย่าลืมว่ามันมีคนอื่นอีกมากที่เขาไม่มีอะไรจะแดกอยู่แล้ว เขาไม่มี privilege ด้วยซ้ำที่จะมานั่งคิดว่าเหมือนแบบกูไม่
ใช่
achieve กู useless คือมึงไม่คืออนุญาตอนุญาตให้เครียดได้
มันเรื่องจริงเพราะมันดี depress ซับซ้อน ฮัลโหลกูรู้สึกว่าตอนเนี้ยชีวิตพวกเราแม่งเอาจริงๆไอ้เฮียจริงๆน่าตบมากน่าอิจฉาแล้วมึงยังกล้าดียังไงมา depress อ่ะด่ากูหน่อย
ด่าสิ
แบบด่ากูหน่อยหรือแบบ
ช่วยเตือนสติกูด้วยการด่าหน่อย
เออหรือแบบวันนี้แฟนเราทิ้งแต่แบบพ่อแม่เรายังรักเราเรายังมีลมหายใจมึงกล้าดียังไงแบบไปรักคนอื่นมากกว่าครอบครัวเราหรือเรายังมีตาที่มองเห็นกูเคยอ่านอันนี้คือแบบให้พูดสองคำสองคำที่แบบยัง
เออ
cheer you up ยังอะไร you up
เรื่องของความทุกข์อ่ะมันเสี่ยงมากแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เอามา judge กันไม่ได้หรอกเพราะว่ามนุษย์อ่ะจะชอบเปรียบเทียบว่าเหมือนแบบเฮ้ยเธอทุกข์เหรอไม่
อืม
ฉันทุกข์
กูทุกข์กว่า
ถูกกว่า
กว่า
เข้าใจปะ
เออ
ซึ่งสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่น่ากลัวเราไม่อยากให้แข่งกันอะ
อืม
อืม
มันมันไม่ใช่เรื่องเออเราเราไม่อยากให้คนมาโฟกัสว่าเฮ้ยมึงยังสบายกว่ากูเฮ้ยเขาสบายกว่ากูในทุกๆเรื่องเลยนะเราแค่อยากให้เอาเวลาที่โฟกัสมาเปรียบเทียบความทุกข์ใครทุกข์กว่ากันนะ
มันไม่ใช่ต้องเรื่องที่ต้องแข่ง
อืม
มาโฟกัสที่ตัวเอง
มาโฟกัสว่าทำยังไงให้หลุด
ที่ตัวเองจริง
จากความทุกข์ตัวเองดีกว่าเว้ย
จริง
เอออย่างนี้อันนี้บอกว่าเฮ้ยพยายาม look for positive in negative ที่เห็นตรงกับพี่ปายก็คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเว้ยทำให้ได้คืออันนี้ฟังดูโลกสวยมากแต่แม่งทำได้จริงๆถ้าพยายามนะเว้ย
อืม อืม อืม
ใช่แล้วก็ดึงเรื่องเล็กๆใกล้ๆตัวเริ่มจากตัวเราก่อนอะไรที่พยายามทำได้อย่างที่บอกนะคะจมได้ร้องไห้ได้แต่เราต้องดึงตัวเองให้ได้เร็วเ
อืม
ใช่
พราะว่ายิ่งดึงตัวเองให้ได้เร็วเท่าไหร่มันเป็นผลดีกับใครมันเป็นผลกับตัวเราเท่านั้นไม่ได้มีคนรอบข้างที่เขาได้ประโยชน์จากมันอะคือตัวเราเองอย่างเดียวเลย
อืม ใช่อย่าลืมขอบคุณเรื่องเล็กๆทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณที่ยังมีมือถือเอาไว้ถ่ายขอบคุณที่ยังมีเตียงเอาไว้นั่งจริงๆในเวลาที่มึงเศร้าที่สุดมึงต้องขอบคุณแล้วที่แบบตอนนี้มึงยังมีอะไร
อืม
มึงยังมีชีวิตอะตอนเนี้ยอืม
รอบตัวเนี้ย ทุกชีวิตคุณอย่าคิดว่าเออกูไม่มีค่ามึงเกิดมา for reason กันทุกคนเว้ยกูเชื่อเรื่องนี้
แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เจอเรื่องยากๆสำหรับเราเวลาเราเจออะไรที่แบบ
อืม อืม
ยากแล้วยากขึ้นอีกอะอย่างที่บอกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือเรามักจะมองว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเรื่องนี้แม่งยากว่ะแม่งโหดแม่งหนักแต่นี่แหละเป็นโอกาสของเราแหละที่เราจะผ่านจุดนี้เพื่อไปเป็นคนที่เก่งกว่าเดิม
ลองสิ
อืมถูกจริงๆมันไม่ได้เพื่อใครเลยเพื่อตัวเราเองวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่มีเงินไม่มีงานนะแต่
อืม
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เราแบบ เอ้ย เราเริ่มได้เงินเริ่มได้งานเงี้ย อย่างที่บอกเราไม่ได้อยากให้ตัวเราเองอะรู้สึกว่าเมื่อไหร่โควิดจะหมดวะแต่เราอยากมองว่าเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันยังไงถ้าในอนาคตมันจะต้องอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอืม
อืม เราจะอยู่ยังไง ใช่เราไม่เคยคาดหวังเลยว่าแบบไอ้เหี้ยเมื่อไหร่ไม่จะไม่มีโควิดเมื่อไหร่วัคซีนจะมากูจะได้ฉีดไหมกูไม่คาดหวังเลยนะกูคิดอย่างเดียวคือกูจะอยู่ยังไงกับอีโรคแบบนี้ที่มีไอ้โรคนี้อ่ะมึงเข้าใจปะ
โรคเวรเนี่ย
อืม
คือ adapt อะ adapt to environment ไม่ใช่รอทางสว่างอะ
อืม
อยู่ให้ได้ใน environment ใหม่
อยู่ให้ได้ save ตัวเองให้มากที่สุด และเชื่อว่าทุกอย่างถ้าเราก้าวผ่านความอ่อนแอแล้ว
อืม
วันต่อไปมึงเก่งอีกระดับแล้ว
ถูกต้องค่ะ ความเครียดมันมีหลายแบบนะคะ แต่ว่าก็ลองเอาความเป็นพวกเราไปปรับลองดูแล้วกันว่าเออแล้วแบบตอนนี้กำลังมีเรื่องเครียดอะไรอ่ะก็ลองพิมพ์เข้ามานะคะ หรือว่ากำลังเจอแบบไหนเรามีทางแก้ปัญหาแบบไหนอยู่ก็พิมพ์เข้ามาจริงๆพวกเราไม่ได้เก่งที่สุดนะคะ แล้วก็เราก็ยังอยากได้การเหมือนมาแชร์กันอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อืม Bye, love you.
Love you
We stress too, you stress too, I know. Bye bye.
มนุษย์ต้องสู้ชีวิต
ชีวิตต้องสู้ กูบอกว่ามึงอ่ะมึงลืม depression นี่
ใช
ช่วงนี้มึงไม่มีเวลาเครียดว่ามึงอ้วนไม่อ้วนด้วยนะ
่
ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ความเจ็บปวดของมึงหาย มันก็เงียบไปเว้ยเออว่ะ
เออว่ากูไม่ได้เครียดเรื่องตัวเองเลย
แล้วมันก็เงียบ กูบอกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาคนใกล้ตัวมึงอะเครียดกว่า ทุกครั้งที่มึงแบบ แล้วถ้าเกิดกูทำเป็นแบบ กูเจ็บกว่านะ อยู่ดีอีนี่จะตัวใหญ่
กูมีพลังแฝง
เออใช่ใช่มันมีพลังแฝง
กูมีพลัง hidden
มึงเป็นเซเลอร์
จริง
power
มูนแหละ มึงเป็นเซเลอร์มา
ๆจริงๆ
กูจะกู
มันจะแบบ
กูจะแบบ
จะแบบ
เก่ง
จริงๆ กูก็เซอร์ไพรส์นะ
แต่เวลาแบบกู depressed กูชอบอยู่คนเดียว
ไอเนี่ย
กูจะไม่แบบโทรหาเพื่อน อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราโชคดีคือ เรามีเพื่อนที่คุยได้
นี่ไงคุณก็มีเพื่อนเป็นเราไง
ใช่ใช่คุยกับเพื่อนเรา
เออ <laughs>